ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง Richteam ด้วยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้า True Money Wallet นะครับ อันนี้ก็เป็นยอดที่เราได้รับมานะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับเป็นแอปบวกเลขได้เงินนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถถอนได้ทุกๆ 1 นาทีเลย หรือว่าถี่มากกว่านั้นก็ได้นะครับ ดูจากยอดเงินที่ผมถอนมาเนี่ยตอนเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืน 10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  นะครับ แล้วก็ลองมาเล่นตอนเช้าอีกรอบหนึ่งก็ตอนบ่าย 2:15นะครับ อันนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับ คือเราเล่นได้ตลอดเลยนะ แล้วก็สามารถถอนเข้า True Money Wallet ของเราได้เรื่อยๆเลยนะครับ โดยแอปนี้ก็ สำหรับใครที่จะดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับลิงก์นะครับ ผมก็จะแนบไว้เนาะภายใต้คลิปนะครับ ก็ใต้คลิปนี้เลยนะครับ พอเรากด นี่เรากดตรงนี้มานะครับ เราก็จะเห็นนะว่า ลิงก์ดาวน์โหลดจาก Play Store นะครับ แล้วก็จิ้มไปเลยเนาะหรือว่าใครจะเข้าไปดูที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ผมก็จะแปะ pin post ไว้ให้นะครับ ก็เป็นลิงก์ดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ จาก Play Store แล้วก็ จิ้มไปเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ เขานะครับจะเด้งมาในตัว Play Store เนาะโดยแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Happy 2048 นะครับ จะเล่นได้แค่ Android เท่านั้นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์เนาะกดจากลิงก์ก็มาที่ Google Play เลยนะครับ ก็ให้เราทำการ ดาวน์โหลดแอป ติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ กดเล่นเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็ไม่มีการล็อกอินเข้าไปใน แอปแต่อย่างใดนะครับ ไม่ต้องใช้ Facebook ไม่ต้องใช้เมลในการล็อกอินนะครับ สำหรับ ใครที่ล็อกอินเข้ามาใหม่นะครับ เขาก็จะมีรางวัลประจำวันด้วยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เนาะตรงนี้ผมก็ ขออนุญาตยังไม่เลือกก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแอปนี้เนี่ยเราจะหาเงินได้ยังไงนะครับ โดยแอปนี้เนี่ยก็พอเราเข้ามาเรียบร้อยใช่ไหมครับ ให้เราเนี่ยทำการบวกเลขไปเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้ ผมบวกได้ 128 ใช่ไหมคือเป้าหมายต่อไปเนี่ยมันคือ 256 นะครับ เราก็ บวกไปนะครับ ให้มันเป็น 256 เนาะ ก็ขออนุญาตบวกไปก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็เล่นปกติเลยนะครับ บวกไปตอนนี้มันจะมีหีบสมบัตินะ ผมขออนุญาตไม่เก็บนะครับ เพราะว่า รางวัลที่เราจะได้เป็นเงินเนี่ย คือเราจะต้องหมุนวงล้อเท่านั้นนะครับ ก็เล่นไปเนาะ บวกไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนตรงนี้ เล่นสนุกๆนะครับ ก็ถือว่าได้เงินเร็วนี่มันจะเป็นอันนี้นะครับ วงล้อเสี่ยงโชคเนาะให้เรากดหมุนไปเลย แต่มันจะมีโฆษณาให้เราดูด้วยนะครับ ก็ กดหมุนไปดูโฆษณาจบก็มาหมุนอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนอันนี้นะครับก็ได้มาแล้วนะครับ 0.01 แล้วก็ให้เราเนี่ยกดรับรางวัลนะครับ จากนั้นเนี่ย เขาจะขึ้นให้เรานะครับ ถอนไปยัง True Money Wallet เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ผูกเบอร์ True Money Wallet นะครับ เขาจะให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราก่อนนะครับ ก็ ค่อยๆกรอกไปนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คก่อนว่าไอ้เลขที่เรากรอกเนี่ยถูกหรือเปล่านะครับ ถ้ากรอกแล้วเราก็กดถอนไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ รอเงินเข้า True Money Wallet แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเข้าเลยนะครับ ก็ การเช็คยอดเงินนะครับการถอนก็ลองมากดตรงรูปเงินด้านล่างขวามือสุดตรงนี้นะครับกดไป จากนั้นก็ดูตรงบันทึกตรงนี้ก็ได้นะครับเขาก็จะมียอดบอกอยู่นะครับยอดที่เราถอนไปเนี่ย คือเราสามารถถอนได้เรื่อยๆเลยนะครับเล่นปุ๊บได้ปุ๊บถอนออกอย่างเดียวเลยนะครับยอดก็จะมาเข้า True Money Wallet ของเราเรื่อยๆนะครับตรงนี้อาจจะไม่ได้มากเนาะแต่ว่าได้เรื่อยๆแน่นอนนะครับแล้วก็ ในส่วนของ กล่องของขวัญตรงนี้นะครับก็จิ้มเข้าไปเนาะมันก็จะเป็นในส่วนของ การที่เราเนี่ยมาทำภารกิจรายวันนะครับก็ สูงสุดนะครับก็จะได้ 1,500 บาทเนาะเงินสดตรงนี้ ถ้าเกิดเราทำภารกิจครบนะครับ7วันก็จะได้600ตรงนี้ไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ก็ สามารถมาทำภารกิจได้นะครับภารกิจแต่ละวันเนี่ยอย่างวันที่2ตรงนี้นะครับก็ จะเป็นการเล่นนะครับ20ครั้งเนาะแล้วก็มีการดูโฆษณาทั้งหมด15โฆษณานะครับตรงนี้เราก็สามารถมากดรับรางวัลได้เลยนะครับตรงนี้2ช่องนี้นะครับก็ กดรับดูนะครับนี่ก็รีซีฟไปเรียบร้อยนะครับอ่ะ2ช่องนะครับก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับจนครบ7วันนะครับตรงนี้ก็ ปิดไปนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับตรงนี้ ก็จะเป็นการ เหมือนจะมีโบนัสการเชิญเพื่อนด้วยนะครับก็ น่าจะได้คนละ 1.5 บาทนะครับตรงนี้ก็สามารถ กดเชิญเพื่อนหรือว่าเชิญชวนตรงนี้เพื่อเอาลิงก์ไปแนะนำเพื่อนๆได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาลิงก์มาแปะใต้คลิปผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีก1อันนะครับกระเป๋าสตางค์ตรงนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนว่ามันคืออะไรแต่ว่าน่าจะเป็นการเช็คอินนะครับก็ ลองมาทำดูนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีในคลิปถัดไปนะครับว่ามันคืออะไรเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แอปนี้นะครับ แล้วก็ยอดที่เราถอนมานะครับก็เข้ามาเรียบร้อยเนาะตอนนี้ 4:16 แล้วนะครับแต่ยอดเนี่ยเข้ามาตอน 4:13 นะครับก็เข้ามา 0.01 นะครับก็เข้าเร็วมากๆนะครับกดถอนปุ๊บเข้าเลยนะครับเงินเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีนะครับแอป 2048 ตรงนี้เกมบวกเลขได้เงินก็ลองไปเล่นกันดูนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปจาก Play Store ผมจะแนบไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ สามารถไปดาวน์โหลดมาหาเงินกันได้เลยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ